สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับคุณครูพิมพ์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องหน้าที่และส่วนประกอบของใบค่ะ
ลักษณะใบของพืช พืชส่วนใหญ่เลยนะคะ จะมีใบสีเขียว ทำหน้าที่สร้างอาหารให้แก่พืช ใบจะมีลักษณะรูปร่างและขนาดแตกต่างกันไป ตามชนิดของพืช ซึ่งใบก็จะประกอบไปด้วย ก้านใบ แผ่นใบ เส้นกลางใบ เส้นใบ และขอบใบค่ะ สีของใบ พืชส่วนใหญ่เลยนะคะ จะมีใบสีเขียวสีเดียวเลย และพืชบางชนิดก็มีสีใบหลายสีค่ะ หรือมีสีใบสีอื่น ส่วนประกอบของใบ ส่วนนี้เราเรียกว่า ก้านใบ จะอยู่ติดกับกิ่งค่ะ ส่วนที่สองเรียกว่า แผ่นใบค่ะ จะติดอยู่กับก้านใบ ส่วนที่สามเรียกว่า ขอบใบ จะอยู่ริมนอกสุดของใบค่ะ ลักษณะของขอบใบจะมีอยู่สองแบบด้วยกันค่ะ คือ ขอบใบเรียบ และขอบใบหยักค่ะ ส่วนที่ห้าที่เราเห็นลวดลายบนใบไม้ เราเรียกว่า เส้นใบค่ะ ส่วนที่หกเรียกว่า เส้นกลางใบจะอยู่กึ่งกลางของใบค่ะ ค่ะ เรารู้จักส่วนต่างๆที่สำคัญบนแผ่นใบไปแล้ว เด็กๆมาช่วยครูบอกส่วนต่างๆที่สำคัญพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งได้ไหมคะ ส่วนประกอบต่างๆของใบได้แก่ ก้านใบ แผ่นใบ เส้นกลางใบ เส้นใบ และขอบใบ เก่งมากค่ะนักเรียน วันนี้ครูพิมพ์มีแบบฝึกหัดให้นักเรียน เลือกใบของพืชบริเวณบ้านที่ชอบมาสองใบ แล้วให้นักเรียนระบุชนิดของพืชและลักษณะสี ขอบใบของพืช พร้อมวาดภาพให้คุณครูหน่อยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ